ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ สมาคมคนรักนบี จังหวัดชายแดนใต้แล้วก็สภาอุลามะฟาตอนีดารุสลามค่ะ เขาจัดกิจกรรมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ดูอาขอพรให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ สมาคมคนรักนบีจังหวัดชายแดนใต้และก็สภาอุลามะฟาตอนีดารุสลาม จัดกิจกรรมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยกับพี่น้องมุสลิมในโลกอาหรับ ให้ท่านฮาบิบและคณะได้รับทราบนโยบายของภาครัฐ ที่มีต่อพี่น้องประชาชนมุสลิมนำมาซึ่งความเข้าใจที่ถูกต้องแก่โลกมุสลิมต่อรัฐบาลไทย เสริมสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องมุสลิมในพื้นที่ในการปฏิบัติศาสนกิจและการดำรงตนในหลักอิสลามที่ถูกต้องส่งเสริมเยาวชน
ค่ะ
กลุ่มสตรีให้ปฏิบัติตามหลักศาสนาอิสลามไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและก็สิ่งเสพติด มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ แล้วก็มีความภูมิใจในความเป็นคนไทย มีความรักในสถาบันของไทย และก็อยู่รวมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุขค่ะ
จากนั้นค่ะท่านฮาบิบผู้นำศาสนาจากประเทศเยเมนก็ได้บรรยายหลักศาสนาในการสร้างความรักต่อเพื่อนมนุษย์นะคะการสร้างความรักต่อคนต่างศาสนิกแล้วก็การอยู่รวมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมกับการให้ความรักซึ่งกันและกันรวมถึงยังดูอาขอพรค่ะให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราชเทพยวดีทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ววันด้วยเหมือนกันค่ะนี่เป็นบรรยากาศที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ
ค่ะ